สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็แฟนๆโปเกมอนทุกคน ก็อยู่ในเกม Pokkén Tournament นะครับ กับ OverBoot ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นบาชาโมนะครับ เจอกับโนไม้ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ โอเค <laughs> ลืมไปแล้วแม่งเล่นไม่เล่นนาน
サポートセットを決めるのって悩むよね。
เซต support ที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นเซตของเคสซิเลียแล้วก็เรชิแรมครับ
頑張ってアドバイスするよ。
ก็จะใช้เคสซิเลียเป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่าท่าของบาชาโมเนี่ยจะ ลดเลือดตัวเอง เพื่อเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองนะครับ เคสซิเลียเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดเพิ่มเกจแล้วก็ลด debuff ด้วย จะเจอกับปิกาจูของโนไม้นะครับ มาดูกันครับว่าปิกาจูของโนไม้นั้นพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว
バトルが始まるよ。張り切っていこう。
มาดูกัน ผมค่อนข้างจะถนัดบาชาโมเลยนะฮะ มาดูเข้ารอบแรก
相手の方がランクは上だけど、
หมุนเตะเข้าไปครับโดนไปเสี้ยวหนึ่ง
頑張っていこう。
ตีปกติครับ โอเค จามด้วยเข่าครับ
もうこんなにリード しちゃった。
Sky Uppercut ไม่โดนครับ โดนสวนด้วย Volt Tackle Blaze Kick จับไม่โดนครับ นี่เคาน์เตอร์เรานานกว่าครับ ตีปกติไป แล้วก็จามด้วยเข่าอีกทีนึงเตะปกติ
このまま押し切っ
โอ้โห โดนสวน Volt Tackle ครับ อุ้ย
サポートできるよ。
จามด้วยเข่าอีกทีนึงครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ damage พวกนี้ที่เลือดลดนะครับ จากท่า
今のバトルは面白かったよ。
เข่าทั้งนั้นเลยนะครับเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง
次も期待していい？
โอเค มาดูรอบที่2ครับ ดูเชิงครับเตะลูกไฟไป
バトルは楽しむことが大事だよ。
โอ้โห Electro Ball ครับ จะเป็นท่าที่ anti จากการโจมตีข้างบน โอ้โห โดน Thunder ครับ โดนจับซ้ำครับ เมื่อโดน Thunder ครับ ตัวเราจะติดชานะครับ
かなりリードされちゃったけど、
อะไร Volt Tackle โดนสวนด้วยเคาน์เตอร์ครับ
チャンス来るよ。
เข่าอีกทีนึง dash อ้าว เสร็จดีครับอย่างนี้ เมื่อเขาใช้ Volt Tackle แล้วโดนจับนะจะโดนแบบ critical hit ครับ
一旦冷静になることも大事だよ。
แล้วก็แปลง Mega บาชาโมครับ โอ้โห ดีนะ ไม่ได้พุ่งเข้าไปครับเขาใช้ Blue Flare มายิงมาครับ กันได้อยู่แล้ว พุ่งเข้าไปครับเตะไม่ถึงครับเขาใช้ CG Burst ครับ
よし、サポートを呼べるよ。
มาตรงนี้แหละ เอ้ยทนกันครับถ้าไม่ตาย Gatling Flame Kick ได้ไหม ได้เลยครับ ท่าไม่ตายของบาชาโมนี่ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเป็นท่าที่นานที่สุดเลย เพราะมันกว่าจะเตะที โอเค ได้ Speed Boost มาแล้วครับ นี่สวนด้วย Flare Blitz ครับ มา Blaze Kick ครับ โอ้โดนสวนด้วยเคาน์เตอร์กลับมา จามด้วยเข่าเตะเข้าไป
これ以上ダメージを受けるのはまずいぞ。
Volt Tackle สกัดเอาไว้ แล้วก็ใช้เคสซิเลียครับเพิ่มเลือดไว้ก่อน แล้วก็เพิ่มเกจในรอบหน้าครับ เอ้ย อะไร Iron Tail สวนด้วยเคาน์เตอร์ เหลือ7เหลือทำไมเคาน์เตอร์อีกทีไม่โดนครับ จับไม่ได้ครับ โดนสวนด้วย Volt Tackle เดี๋ยว Thunderbolt มา Electro Ball มาหลบได้ เอ้ย Blaze Kick จามด้วยเข่าครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ลดเลือดจนเหลือ2เกือบไปแล้วครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดผมเข่าพลาดเนี่ยเลือดผมก็ลดฟรีเลยนะเนี่ย โอ้เล่นมันมากครับ <laughs> เข่าสนุกเลย ที่ผมเป็นคนที่ชื่นชอบ
今回のバトル
ตัวโปเกมอนที่เน้นการโจมตีระยะใกล้มากๆครับ
満足できた？
โอเคครับมาต่อที่รอบที่2ครับ ปิกาจูของโนไม้นั้นจะมีท่าทีเปลี่ยนไปหรือไม่ ก็ต้องดูกัน แต่ผมว่าเขาน่าจะ ไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆแล้วล่ะเขาน่าจะเล่นแบบ ยิง Thunderbolt ก็ไม่ยิง Electro Ball นะครับเอามาไม่ให้ผมนั้นเข้าใกล้
張り切っていこう。
เพราะเมื่อผมเข้าใกล้เนี่ยความชิบหายของเขานะครับ ก็จะเริ่มขึ้นเลยเพราะผมจะอัดรัวๆเลยครับ มาดูครับรอบที่2ครับหมุนเตะไปครับโอ้โหถ้ากระโดดเตะของเขานี่มี เขาเป็นแบบเคาน์เตอร์ครับจามด้วยเข่าไปครับเตะไป combo อ๋อไม่ได้ครับ Blaze Kick เคาน์เตอร์กันได้ครับ เดี๋ยว นี่เคาน์เตอร์ไปครับไม่ได้ครับ Thunderbolt มากันได้ จะ Blaze Kick ไม่ได้ครับ
気をつけてね。
โดนสกัดโอ้โหเสียเลือดฟรีครับเข่า
リードされているけど、まだ勝負はサポートゲージが溜まったよ。
ลดไปเยอะเลยครับ โดนซ้ำอีก ยังไงเดี๋ยวเนี่ยเคสเลียครับเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกจครับน่าจะเกือบเต็มนะเกจ
共鳴
ไม่ใกล้เคียงเลย Blaze Kick ไปครับ Blaze Kick ไปรอบนึงโอ้โหโดนสวนด้วย Volt Tackle ครับในระหว่างที่ Blaze Kick อยู่ Thunder กันได้ครับ พุ่งเข้าไป เดี๋ยวโอ้โหเคาน์เตอร์รัวๆเลยครับ ยังไงดีวะเนี่ย เหลือ47โอ้โหเหลือ10แล้ว Blaze Kick ครับเหลือ1สู้ไว้มา โอ้โหแปลง Synergy Burst เหลือเพื่อนเหลือแค่1เองนะโอ้โดนอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโดน Volt Shock Fist เข้าไป
熱くなったらダメだよ。こういう時こそ
เลือดหนึ่งพี่แกยังใช้อ่ะ
冷静になろう。
นับว่าใจเด็ดมากครับแต่ว่าปิกาจูนี่เป็นตัวที่ Synergy Burst ขึ้นไวนะครับไม่ต้อ
気持ちを切り替えていこう。
งงกเลย เขาเริ่มสแปมแล้วครับเคาน์เตอร์สวนกลับไปครับ เคาน์เตอร์เราชาร์จเต็มนะครับทำให้เคาน์เตอร์เขาแตกโอ้โหจับไม่ได้ครับโดน Electro Ball เข้าไป Blaze Kick กันได้ครับ ส่วนเคาน์เตอร์ Blaze Kick ทะลุด้วยเอาดิจับครับ
このままもっと攻めていこう。
ติดตามผลงานครับต่อครับ
試合の流れは
โอ้โหก็โดดเตะครับ
この調子でいこう。
โอ้โหโดนงัดขึ้นครับ
体力が減っているから気をつけて。サポートゲージが溜まったよ。
อะไร Thunderbolt ไม่ได้ครับขอใช้ Synergy Burst ครับ Blaze Kick จะตามด้วย Flare Blitz ครับไม่ได้ครับโดนสวนด้วย Volt Tackle ต้องระวังนะครับ มาครับแปลง Mega บาชาโม่นะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวใช้เคสเลียเพิ่มเลือดนะครับเผื่อผมจะได้ใช้ลดเลือดตัวเองอีก เดี๋ยวแย่เอา ยังไงดีวะจะเข้ายังไงดี
フィールドに
เดี๋ยวเขาเริ่มสแปมรัวๆแล้วเนี่ยอ้าว Volt Shock Fist พลาดครับอย่างนี้
サポートゲージが
เอาสวนด้วย Gatling Flame Kick ได้ไหมครับไม่ได้ครับเขากระโดดหลบครับ เดี๋ยวว่าฉลาดมากครับเตะครับโอ้โหเตะเขามี armor ครับ เป็นแบบเคาน์เตอร์นั่นเอง เขาใช้เคสเลียเพิ่มเลือดเพิ่มทำไมเพิ่มแค่2นะฮะโอ้โห Volt Tackle อีก จามด้วยเข่าครับ จับครับ มาเลือดแค่นี้ก็สู้ครับมา Speed Boost ด้วยเอาดิ Blaze Kick เรียบร้อยครับ ทะลุเคาน์เตอร์เขาไปเลย
次がファイナルラウンド。
อ๋อ1เท่าแล้ว
最後まで楽しんでいこう。
มาต่อรอบที่3ครับ
バトルは楽しむことが大事だよ。
รอบนี้ชนะผมก็ชนะไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เตะเขาทะลวงเคาน์เตอร์ผมมาเลย เคาน์เตอร์อีกแล้ว นี่แฟนวิ่งเข้าไปตรงๆครับ นึกว่าเขาจะ Volt Tackle นะผมเลยถอยกลับมาเตะชนกันครับ จามด้วยเข่าครับ เข่าเข้าไปอีกทีนึงครับเตะ combo ไม่ได้อีกแล้วจังหวะพลาดไปหน่อยครับ เขาใช้ CG Burst ครับ แล้วก็ Mega บาชาโม แฟบิทนำร่องไปครับโอ้โหโดน Blue Flare ไปเต็มๆครับอย่างนี้กำลังลอยกลางอากาศอยู่เลยครับ แล้วก็โดนลด attack ครับแต่เราไม่กลัวครับนี่จับใช่ไหม Gatling Flame Kick ครับ เมื่อโดนลด attack นะครับแต่ว่า Critical Hit นี่ไม่นับนะฮะทำให้โดนไปเต็มๆเหมือนเราไม่ลด attack ครับ ก็จะเหมือนกับซีรีส์หลักเลยนะครับที่แบบโดนลด attack ไปแล้วโดนแบบ Critical Hit นะฮะโอ้โหพี่แกสวนด้วยท่าไม่ตายนะครับ
これ以上
ไม่โดนครับโอ้โหโดนสนเตะกลับมา เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยโอ้โหเขาเคาน์เตอร์อัดมาเลยครับเหลือ6เหลือ3เดี๋ยวใจเย็น ขอเวลาแป๊บ
よし。
เคซิเลียครับเพิ่มเลือดก่อนครับ เอ้ย เกจูใจเย็นใจเย็น Iron Tail มาเหลือ5เมื่อกี้อุตส่าห์เพิ่มเป็น100ยังไงดีมันเข้ายังไงดี Thunder มากันได้ครับ สายฟ้ามาโอ้ยพลาดครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับตอนแรกคิดว่าจะปล่อยลูกเตะเป็นไฟไปแต่ว่ากลัวว่าเขาจะกันได้แล้วเขาจะสวนกลับมาซึ่งถ้าเกิดเราเลือกที่จะวิ่งเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะกดดันมากกว่าที่เราจะปล่อยระยะไกล โอเคมาต่อที่รอบตัดสินนะฮะ
バトルは
โอ้ยเหนื่อยเลย ผมเล่นบาชาโม่รู้สึกว่า ค่อนข้างพากเยอะเลย <laughs> คือแบบมันค่อนข้างแบบต่อเนื่องตลอดเวลาและผมก็ยิ่งเล่นแบบบาชาโม่ค่อนข้างจะคล่องด้วยครับวิ่งเข้าอย่างเดียวอ่ะตายเป็นตายอ่ะ <laughs> ปิกาจูโนไม้นี่ก็เล่นได้ดีนะครับเขาเลือกที่จะ
緊張しないで。
แคมป์นะฮะ
楽しんでいこう。
แล้วก็ตั้งหลักเพื่อไม่ให้ผมนั้นเข้าไปใกล้ๆเขา มาต่อครับรอบสุดท้ายครับรอบแรก
ランクの高い相手だね。
เขาสแปมมาครับ
いつも以上に頑張っていこう。
อะไรเตะเข้าไปเต็มๆครับ ตีปกติ ลงมา สกายเบอร์คัพพลาดครับโอ้โหดีนะเขาไม่ต่อครับ
亡命バーストするには
ไอ้ครับ แล้วก็โอ้สกายเบอร์คัพ ผมนึกว่าจะ combo ได้ผมพลาดไปหน่อยแฟบิทตรงไปครับหลบได้ครับจามด้วยเข่าครับเตะเข้าไป combo
試合の流れは
ล่วงไปก่อนครับ
この調子でいこう。
อะไรอะไร
サポートゲージが溜まったよ。
เอาเสร็จดีครับอย่างนี้อีโหกดผิดครับจะกดจับไปกดเตะเฉย โดนสวนได้จับครับ
体力が減ってきてるよ。
โอ้มีแหลกครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นแบบ ไม่แหลกได้ไหมบาชาโมต้องอาศัยความรวดเร็วและความคล่องแคล่ว มาเคสซีเรียเพิ่มเรื่องกันครับ เกรดน่าจะเต็มพอดี โอเคเต็มแล้ว
満タン。
แต่เขาดักด้วยไฟฟ้าครับ Blaze Kick ไปครับ เตะมาอย่างนี้ก็เสร็จครับนี่โอ้กันได้เหรอเนี่ยชาร์จนี่รู้แล้วว่าจะเคาน์เตอร์ก็ชาร์จนี่เลย ขอใช้ CG Burst ครับ แล้วเราก็ไปเมกาบาชโม โอ้โหแหลกมากครับ ดูเชิงก่อนดูเชิง เอาหนีเสร็จครับ Blaze Kick ได้ไหมได้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับเห็นแบบ slow motion รีบกดเลย โอเคครับ 1-0 ครับ แหลกช่วยชีวิตเอาไว้นะฮะ
今のバトルは面白かったよ。次も期待していい？
<laughs> ก็เป็นช่วงเวลาที่มีประโยชน์เหมือนกัน
さあ、
มาต่อที่รอบที่2ครับ
行こう。
โอ้โหไฟฟ้าปัดหมดเลยครับปัดลูกไฟผมนี่เตะเข้าไปครับ นี่หมุนเตะเอาดิเต็มเต็มแดดครับแดด อะไรโอ้โหคงงานครับโอ้โหโดนงัดครับ
まだ半分か。
แล้วก็สายแท็กครับน่าจะ Iron Tail ครับโอ้จริงด้วย Iron Tail ครับปิด
仕切り直したね。
เคาน์เตอร์มาครับ Blaze Kick ไม่โดน
よし、サポートを呼べるよ。
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวอย่าให้เข้าใกล้นะจะเอาให้เละเลยโอ้โหโดน Thunderbolt ครับ เอาละครับเขาเริ่มจะสแปมครับอย่างนี้ต้อง Brave Bird แล้วอย่างเงี้ยต้องหาจังหวะมา แต่ Blaze Kick เมื่อกี้ มาแปลง Mega พาชโมครับกดดันอีกฝ่ายครับวิ่งเข้าไปครับโอ้เขาใช้ CG Burst เหมือนกัน
途中の相手でも強い攻撃ならひるませることができるよ。
แล้วก็ยิง Blue Flare ครับ เขาจะพยายามดันผมออกนะเนี่ยเพื่อสร้างระยะเลย แล้วก็
試合時間は 半分を過ぎた。
Brave Bird ตรงนี้แหละ
かなりリードされちゃったけど。
แหลกแหลกจังเลย เขาเข้าไปเตะ combo Blaze Kick ลงมาลงมา อ้าว Volt Fist พาสิเพื่อน
これ以上ダメージを受けるのはまずいよ。
หมุนเตะโดนด้วยเอาดิ มาต่อ Blaze Kick Flare Blitz ลงไปโอ้ Heat Wave เอาพลาดแล้วชิบหายโอ้โหโดนจับครับ โอ้ย เมื่อกี้ไม่น่ากดผิดเลยครับผมคิดว่า
次が
ตอนที่เรา Flare Blitz เข้าไปนะครับเขาจะติด
最後まで楽しんでいこ
wall ผมเลยจะ Heat Wave ซ้ำแต่ว่าเขาร่วงลงไปก่อนครับ
う。ラウンドは負けたけど、
ทำให้ตอนที่เขาลุกขึ้นมานั้น Heat Wave ผมยังอยู่ โอเคว่าโอ้โหโดนตีปกติไปครับ ยังไงดี ดักข้างบนอีกแล้วครับ อย่างนี้ โอ้โหอย่างเงี้ยทางหาทีมผมอยู่ข้างบนเลยนะเนี่ยเพื่อผมจะวิ่งเข้าไปใกล้ๆเข้ามาได้เลยเว้ยมา นี่ Flare Blitz เข้าไปเต็มๆแล้วก็ Heat Wave ครับเต็มๆลด attack แล้วก็แปลง Mega พาชโม
ファースト中は
มาแล้วคิสเลียเพิ่มเลือดครับนี่ต้องเอาให้ยับเอาให้ยับ ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาโอ้โห CG Burst ครับ แล้วยังไงอะไร Volt Shock Fist เหรอฆ่าแล้วเพื่อน
サポートゲージ。
โอ้โห ผมนึกว่าเขาจะเลือกที่จะโอ้โหโดน Thunder สกัดไว้ครับไม่ได้ speed boost ครับของถ้าไม่ตาย จามด้วยเข่าครับไปเข้าไป ไม่ทันครับ Volt Tackle ครับ Blaze Kick ครับแล้วก็ Blaze Kick อีกทีนึงโอ้โหเรียบร้อยครับ อู้เกือบไปแล้ว เลือดเหลือแค่40กว่า บาชาโมก็เป็นฝ่ายชนะนะฮะ อ๋อปวดหัวเลยอะนั่งคิดเนี่ยโอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบบาชาโมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ในตอนนี้ผมมีแผนว่าจะทำโปเกมอนซีรีส์ภาคหลักนะครับเป็นคลิป battle ก็มีใครสนใจบ้างก็พิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะครับ
私のアドバイスは役に立った？
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูกันจนจบนะครับแล้วก็ติดตามผมมาโดยตลอดเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ